Give it to me like.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเพชรยนต์เหมือนเดิมเลยนะคะ ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว 2 นะคะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆ คลิปใหม่ๆนะคะ รถสวยๆ คลิปใหม่ๆ กันเนาะวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ วันนี้นำเจ้า Honda City 1.5 SV ปี 2015 นะคะ เป็นปีผลิตปี 2015 จดเมื่อปี 2016 นะคะ คันนี้บอกเลยว่ารถอาจจะปี เก่าไปนิดนึง แต่ว่าเลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ เลขไมล์คันนี้ 64,000 กิโลเมตร บอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ แล้วสภาพคือไม่ค่อยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ สภาพคือเนี้ยบกริบมากๆ ราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ 419,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเพียง 7,000 เท่านั้นนะคะ แล้วก็รายได้เท่าไหร่นะคะ 15,000 บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อคันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เครดิตดีนะคะ ไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีล่าช้าออกรถ 0% ได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถ 0% ได้เช่นเดียวกันนะคะ รับโปรขับฟรี 90 วันไปได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่สนใจนะสามารถติดต่อโทรหาพลอยใสได้ที่เบอร์ที่พลอยใสแปะไว้ในคลิปได้เลย 0811564065 นะคะ หรือใครโทรไม่ติดนะคะ ก็สามารถฝากเบอร์ไว้ในส่วนของใต้คอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวพลอยใสติดต่อกลับไปนะคะ ก่อนเราจะไปดูรายละเอียดตัวรถนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถของเรานะคะ จะเป็นรถที่คัดเกรดทุกคันนะคะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพแน่นอนนะคะ ลูกค้าเราอ่ะขายเราเน้นขายคุณภาพนะคะ แล้วก็รถจะต้องดีจริงนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับพี่ๆน้องๆที่จะออกรถไปแล้วนะคะ จะไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะคะ โครงสร้างตัวรถเป็นบอดี้เดิมแท้เดิมทั้งหมด รถไม่เคยกลับสีหรือตัดต่อตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าซิตี้คันนี้ไปพร้อมๆกับพลอยใสเลยนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ซึ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ออกแบบมาได้สวยงาม ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์หลักนั่นก็คือ Honda นั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ แบรนด์เขาเป็นที่นิยมอยู่แล้ว ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ก็ 5กไก่สบศ9967 กรุงเทพมหานคร ใครชอบเลขนี้ก็ ลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เป็นเจ้าของของเจ้า City คันนี้นะคะ ต่อมาในส่วนของไฟหน้านะคะ จะได้มาเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ในชุดโคมเดียวกัน มีไฟตัดหมอกมาให้1คู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ดวงไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ จะได้เป็นไฟแท้เดิมโรงงานเลย ด้านข้างนะคะ ชุดกันชนแนบสนิทนะคะ ยืนยันได้ว่ารถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมา หากพบเจอนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบ story แหล่งที่มาที่ไปของรถได้ทุกคันเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวล้อนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะคะ ซึ่งได้มาเป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ของเดิมของแท้ตรงรุ่น นะคะ เป็นห่วงเป็น4รูเป็นน็อต4หัว4รูแบบนี้เลยนะคะ แล้วซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะแม็กไม่มีรอยแตกงาอะไรเลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนแล้วก็ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาได้มาเป็นล้อแม็กเดิมๆต้องแข็งแรงทนทานนะคะสำหรับตัวยางนะคะ ก็ได้เป็นยางปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นยางปี 2021 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ดอกยางไม่ต้องพูดถึงนะคะ แน่นๆเลย สภาพภายในซุ้มล้อใหม่สะอาดนะคะ คันนี้เดี๋ยวปรับสภาพอีกรอบเดียวนะคะ ก็สามารถส่งมอบได้เลยนะคะ ประมาณนี้ในส่วนของตัวล้อ ด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นตัดคมนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยแก้มบุ๋มใดๆทั้งสิ้น กระจกมองข้างนะคะ ได้มาเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถฐานสีดำนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวกระจกเรียบร้อยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะอันนี้ ตกแต่งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ เป็นของแท้เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ของแท้เดิมทุกชิ้นส่วนเลย ตัวกระจกตัวรถนะคะ ก็เป็นกระจกแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ Honda ยังอยู่ ด้ามจับประตูออกแบบมาเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีปุ่ม central lock มาให้ในส่วนของตัวด้ามจับประตูด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่า เยี่ยมเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะคะ ฟังก์ชันไม่ห่วงฟังก์ชันด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ คันนี้ได้มาเป็นไฟท้ายแท้เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ออกแบบสไตล์ซิตี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวรุ่นที่เขียนไว้เป็นโครเมียมตัวนูนนะคะ ซึ่งเป็นคำว่าซิตี้นั่นเอง ถัดมานะคะ เส้นโครเมียมตัดยาวนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยนะคะ ด้านหลังจะอยู่ในส่วนของตรงป้ายทะเบียนเลย ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ คันนี้ก็มีไฟมีเซ็นเซอร์นะคะ มาให้2จุดนะคะ เซ็นเซอร์หลักมาให้ แล้วก็ด้านล่างตกแต่งเป็นไฟทับทิมสวยงามนะคะ โดยรวมแล้วคันนี้ไม่มีที่ติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวกซิตี้พลอยใสรับประกันได้เลยนะคะ ว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลย ด้านในนะคะออกแบบมาเป็นสีดำซึ่งอย่างที่พลอยใสบอกไปว่าเขาไม่ห่วงฟังก์ชันเลยนะคะ ฟังก์ชันคือเยอะมากๆ และเป็นรถที่ทันสมัยด้วยนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ จะมีที่สำหรับเก็บของอเนกประสงค์ให้ ที่พักแขนนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำฐานสีดำนะคะ ตรงนี้แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ ออกแบบมาเป็นสีเทา แล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้ามจับประตูด้านในเป็นโครเมียม ตัดภาพมาที่ข้างในเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำซึ่งตัวเบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยนะคะ เบาะไม่มีขาดเลยนะคะ คันนี้คือสภาพใหม่มากๆนะคะ ได้ไปตอบโจทย์ใครหลายๆคนแน่นอนที่กำลังรอซิตี้อยู่นะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มปรับกระจกข้างซ้ายขวาแบบออโต้แล้วนะคะออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Econ มาให้ด้วย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มกันลื่นนะคะ มีโหมดมาให้คุณลูกค้าได้เลือกกันนะคะ สามารถเลือกใช้ได้เลย ตัวแอร์นะคะ ในส่วนของฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ จะมีถึง 2 ช่องเลย พวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ 2 จุดนะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างคนขับนั่นเอง หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะคะ มีไฟ LED ข้างหลังด้วยนะคะ ตกแต่งมาให้สวยงามเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติ คอนโซลด้านบนใหม่สะอาดนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์แล้วก็ชุดเครื่องเสียงนะคะ ที่เป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้ว แล้วก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย นะคะ สามารถเชื่อมต่อวิทยุ FM AM Bluetooth ได้นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Google Map ได้ด้วย คันนี้เพิ่มเติมนะคะ ติดกล้องมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ลงมานะคะ เราจะเจอในส่วนของตัวแอร์ที่เป็นระบบออโต้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวระบบออโต้แทบจะทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับ เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของฐานเกียร์นะคะ ด้านหน้าจะมีที่สำหรับ เก็บ วางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะ แล้วก็มีที่เสียบสาย USB ให้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ เบาะตัวเบาะด้านข้างคนขับก็ไม่มีขาดเช่นเดียวกันนะคะ สภาพคันนี้คือใหม่กริบมากๆ คอนโซลด้านบนนะคะ มีดวงไฟมาให้ใช้งานได้ปกติทุกดวงนะคะ ไม่มี อะไรชิ้นส่วนไหนที่ชำรุดนะคะ ค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะก็จะมาพร้อมกับสายรัดเข็มขัดนิรภัยที่มีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะคะคอนโซลกลางนะคะเขาจะมีนะคะตัวเบาะนะคะที่สามารถปรับลงมาได้ แล้วก็จะมีที่สำหรับใส่แก้วน้ำด้วยนะคะ ได้ถึงแก้วเล็กแล้วก็แก้วใหญ่เลยนะคะ ได้ถึง2ใบเลยนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ อันนี้เขาอำนวยความสะดวกสบายได้ดีเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะจะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เราสามารถแขวนของหรือว่าเก็บของได้อีกเนาะพื้นที่ด้านในกว้างขวางนะคะ ลูกค้านั่งสบายไม่เบียดไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ ตัวรถก็กระชับฉับไวนะคะ เครื่อง1,500ประหยัดน้ำมันอยู่เช่นเดียวกัน
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะให้ดูในส่วนของแผงประตูก่อนเลยนะคะ ด้ามฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีเปลี่ยนชำรุดหรือเปลี่ยนมารอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมทุกจุดนะคะ เป็นฝาท้ายแท้เดิมแน่นอน ไม่เคยมีเปลี่ยนหรือดัดแปลงมาแน่นอน ภายในนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ เทียบเป็นกระเป๋าเดินทางใหญ่ๆ ก็สามารถใส่ได้ถึง 2-3 ใบใหญ่ๆเลยนะคะ เปิดมาด้านล่างนะคะ เราจะเจอในส่วนของชุดแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งเรามีให้ครบคันนะคะ เดี๋ยววันนี้พลอยใสจะพิเศษให้นิดนึง เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันเลยนะคะ เริ่มจากคานด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ซึ่งตัวน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีขยับหรือเปลี่ยนแปลงรอยแต้มสีจากโรงงาน ยังอยู่เหมือนเดิมครบทุกจุดนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้ม คันนี้จะได้เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องแท้เดิม ไม่เคยดัดแปลงเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้พลอยใสก็ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ แบตเตอรี่นะคะต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติรอยแต้มสีครบทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์คเรียงสวยหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ อันนี้ก็ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่าตัวเครื่องยนต์ของเรานะคะ ไม่เคยดัดแปลงมาจริงๆ แล้วก็เป็นเครื่องเดิมๆนะคะ อย่างที่พลอยใสได้เคยบอกไปว่ารถของเรานะคะ เป็นรถคัดเกรดจริงๆนะคะ ขายคุณภาพนะคะ เน้นคุณภาพเพื่อพี่ๆน้องๆนะคะ ออกไปแล้วจะได้ผิดหวังเนาะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้านะคะ ก็เป็นฝาท้ายแท้เดิม ป้ายมอก.มีให้ชัดเจนนะคะ มองเห็นกันชัดเจนเลยเนาะ คนส่วนใหญ่นะคะ ที่ดูรถเป็นนะคะ มองแวบเดียวจะรู้เลยนะคะ ว่ารถของเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือภายในห้องเครื่องของเจ้าซิตี้คันนี้นะคะ ที่พลอยใสนำมารีวิวให้พี่ๆได้ดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำราคาให้อีกรอบนึงนะคะ ราคาตั้งขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ปลายๆนะคะสำหรับเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป สามารถเป็นเจ้าของซิตี้คันนี้ได้คนเดียว เช่าซื้อได้คนเดียว โดยไม่ต้องค้ำเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเครดิตดี เครดิตปกติไม่มีแบ็คลิสต์ไม่มีติดล่าช้านะคะ สามารถออกรถ 0% ได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่ไม่มีเครดิตก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถออกรถ 0% ได้เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมรับโปรขับฟรี 90 วันก่อนปีใหม่นี้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ หรือลังเลอยู่ก็ฝากเจ้าซิตี้คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้ที่เบอร์ 081-156-4065 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หรือไม่สะดวกโทรมาทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ใต้คลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะโทรกลับไปนะคะสำหรับคันนี้ใครสนใจอย่าลืมรีบโทรมานะคะ ช้าหมดรถไม่รอนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องลากันไปด้วยของซิตี้คันนี้เลยแล้วกันนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ